ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามสองนะครับ ต้นทาง ชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางกรุงเทพนะครับกำลังจะผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชิแน่นอนนะครับ มาดู number กันนะครับว่า number อะไรนะครับ ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์สี่นะครับทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสองนะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามสองนะครับ ต้องจอด เพื่อให้ขบวนธรรมดาที่ สองห้าห้านะครับ เข้าสู่ทางสองให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลีกที่ทางสองนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ รอให้นายสถานีให้สัญญาณนะครับ ขบวนด่วนพิเศษที่สามสิบสองนะครับ ก็จะทำเดินเครื่องนะฮะ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปนะครับโอ้ย ทักษิณารัฐต้องรอนานเลยนะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นขบวน เป็นขบวนน้ำตกหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามี รถไฟนะครับ หลีกเข้าทางสองไปขบวนแล้วนะครับ ขบวนหลีกเข้าทางสองไปนะครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัตน์คงต้องจอด เพื่อให้ขบวน ขบวนสองห้าห้า ผ่านไปก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ขบวนด่วนพิเศษที่สามหนึ่งนะครับ จอดสนิทเลยนะครับ เพราะว่าขบวนด่วนพิเศษที่สี่สามและขบวนสองห้าห้านะอยู่ละรางสองนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่สามสอง ผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ แล้วก็ขบวน ด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับ ก็เคลื่อนตัวออกจากชานชาลาที่สองนะครับ นี่นะครับด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ เนี่ยเดินเครื่องออกจากชานชาลาที่สองของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อ เอ่อมุ่งหน้าสถานีบ้านโป่งนะครับ เพื่อจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านโป่ง ครับเดี๋ยวเราตามไปที่สถานีบ้านโป่งนะครับ แล้วก็รอดูขบวนสองห้าห้าตามหลังมานะครับ นี่นะครับขบวนสองห้าห้านะครับ เมื่อกี้ที่หลีกเข้าทางสอง กับขบวนด่วนพิเศษที่สี่สามนะครับ หลีกเข้าทางสองด้วยกันนะครับ เพื่อให้ด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่สามสองอ่ะผ่านไปนะครับ แล้วก็ด่วนพิเศษที่สี่สาม ก็ ออกจากชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ ตอนนี้ขบวนสองห้าห้านะครับ ที่หลีกที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ที่ทางสองก็มาถึงสถานีบ้านโป่งแล้วครับ แล้วก็กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่ง ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า นะครับ ขอบคุณครับ